เราจะคุยเรื่อง ควบคุมเงินวัดอย่างไรให้โปร่งใสและตรวจสอบได้จริง เรามาฟังความเห็นบทวิเคราะห์จาก อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กริช ภูญียามากันนะคะว่าจะควบคุมเงินวัดอย่างไรให้โปร่งใสและตรวจสอบได้นะล่าสุดนี่กฎกระทรวง เขาบอกว่าจะออกมาควบคุมเงินวัดจะมีผลวันที่1ตุลานี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรกฎหมายนี้อาจารย์คงได้เห็นแล้วเดี๋ยวเราไปสวัสดีพูดคุยกันเลยนะคะสวัสดีค่ะดร.กฤษค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์นงนาถครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ขอบพระคุณนะคะที่มาร่วมรายการค่ะก่อนอื่นค่ะอาจารย์อย่างที่ได้เกริ่นนำไปบอกว่าจะมีกฎกระทรวงเกี่ยวกับการควบคุมเงินวัดจะมีผลวันที่1ตุลาค่ะอาจารย์เป็นนักกฎหมายคงได้เห็นแล้วนะคะอยากที่จะให้อาจารย์ช่วยบรีฟให้ฟังสักนิดนึงนะคะเกี่ยวกับกฎกระทรวงที่ว่านี้ค่ะ
ครับผม เรียนอาจารย์นงนาถว่าจริงๆแล้วกฎกระทรวงเรื่องนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2564 แล้วนะครับ ชื่อเต็มๆของมันก็คือกฎกระทรวงการดูแลรักษาและจัดการศาสนสมบัติของวัดพ.ศ.
อ้าว
2564 ครับผม
อ่าฮะ
นะครับในกฎกระทรวงฉบับนี้เนี่ยนะครับกำหนดว่าการเก็บรักษาเงินของวัดในส่วนที่เกิน 100,000 บาทขึ้นไปเนี่ย ให้เก็บรักษาโดยฝากธนาคารในนามของวัดครับ นอกจากนี้นะครับ
100,000 บาทแค่ 100,000
ใช่ครับผม
ไหมคะ
100,000 ครับผมครับ
อืม
หมายความว่าเก็บเงินสดไว้ได้ 100,000 บาทเกินกว่านั้นเนี่ยต้องฝากบัญชีธนาคารในนามของวัดนะครับนอกจากนี้นะครับในตัวกฎกระทรวงเนี่ยยังกำหนดให้วัดต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับพอสิ้นปีปุ๊บเนี่ยก็สรุปยอดบัญชีรับจ่ายคงเหลือนะครับแล้วก็ตบท้ายว่า ให้สำนักพุทธหรือพศเนี่ยนะครับเป็นผู้ให้คำแนะนำแก่วัดต่างๆว่าในรายละเอียดเนี่ยจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างครับผมครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ
อืม
เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ สำนักพุทธก็ได้เสนอให้มหาเถรสมาคมเนี่ยวางแนวปฏิบัติกำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการดำเนินการว่าการฝากการถอนเงินเนี่ยจะต้องทำยังไงนะครับการทำบัญชีรับจ่ายเนี่ยจะต้องทำยังไง
ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่งผมเห็นว่าในภาพรวมเนี่ยก็ทำให้เรื่องเงินทองของวัดเนี่ยเป็นไปโดยเคร่งครัดรัดกุมมากยิ่งขึ้นครับ เช่น บัญชีวัดเนี่ย
อืมค่ะ
จะต้องเปิดเป็นชื่อวัดเท่านั้นนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยบางทีบัญชีวัดแท้ๆครับแต่เปิดเป็นชื่อเจ้าอาวาสก็มีปัจจุบันก็ทำไม่ได้แล้วครับผมครับ
อ๋ออาจารย์คะ คือก็เป็นกฎหมายออกมาตั้งปี 2564 แล้วนะคะแต่คนก็ไม่ค่อยทราบกันล่าสุดก็คือทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนี่นะคะเขาก็บอกว่าจะออกมาเป็นกฎกระทรวง ใช่ไหมคะกฎกระทรวงอีกที่จะมีผลวันที่1ตุลานี้ซึ่งมันก็เป็นแนวปฏิบัติอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับคือกฎกระทรวงเนี่ยออกตั้งแต่วันที่พ.ศ.
กฎกระทรวงเนี่ยค่ะอาจารย์ อืม
2564 แล้วนะครับผมแต่ทีนี้เนี่ย
อ๋อ
การปฏิบัติให้เป็นไปตามกฎกระทรวงฉบับนี้มันก็ต้องไปกำหนดหลักเกณฑ์อันเป็นรายละเอียดถูกไหมครับตรงนี้เนี่ยนะครับ
เหรอคะ อ๋อ
ทางพศและมศเนี่ยก็ได้ร่วมกันกำหนดแล้วเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน 2568 ที่ผ่านมาครับโดยแนวปฏิบัติดังกล่าวนี้เนี่ยกำหนดให้มีผลตั้งแต่วันที่
ค่ะ
1 ตุลาคม 2568 เป็นต้นไปครับผม
อ๋อ1ตุลานี้นะก็กำหนดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าน่าจะมีความรัดกุมมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อืมนะคะน่าจะมีความรัดกุมมากขึ้นนะในมุมมองของอาจารย์เนี่ยจริงๆก็ที่ผ่านมาเนี่ย มีพระผู้ใหญ่เนี่ยมีอำนาจในการจัดการทรัพย์สินวัดโดยไม่มีระบบตรวจสอบเพียงพออันนี้คือมันเป็นต้นเหตุ ที่เป็นปัญหาอยู่ทุกวันนี้หรือเปล่าคะ
ครับผม เรียนอาจารย์นงนาถอย่างนี้นะครับว่า เรามักเปรียบเทียบพระที่กระทำความผิดแบบกรณีสีกากอบว่าเหมือนนิ้วร้ายถูกไหมครับอย่างที่สังคมไทยเขาชอบพูดกันว่านิ้วไหนร้ายเนี่ยก็ให้ตัดนิ้วนั้นทิ้งนะครับ
ค่ะ
แต่ถึงที่สุดแล้วนะครับ
ให้ตัดทิ้งใช่ไหม
การออกกฎหมายมาลงโทษทางอาญากับพระและสีกาเหล่านี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมเห็นว่ามันเหมือนกับการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุมากกว่าครับ ถามว่าต้นเหตุของเรื่องนี้มันคืออะไรครับ เราสังเกตไหมครับว่า
อ่าฮะ
พระที่กระทำความผิดเนี่ยเป็นพระระดับผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย ไม่มีพระหนุ่มเณรน้อยเลยแม้แต่เพียงรูปเดียวครับผม
ใช่ ค่ะ อืมใช่เนนทำไม่ได้
ต้นเหตุของเรื่องนี้ มันมาจากเรื่องเงินครับท่าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าจะแก้ที่ต้นเหตุเนี่ยก็จะต้องแก้เรื่องเงินของพระให้ได้ครับ ถ้าไม่แก้เรื่องนี้นะครับต่อให้ตัดนิ้วร้ายทิ้งไปกี่นิ้วเนี่ยสุดท้ายนิ้วใหม่มันก็งอกขึ้นมาอีกครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเห็นว่า
อืมค่ะ
การจัดระเบียบเรื่องเงินที่สำนักพุทธพยายามทำอยู่นี่แหละเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุครับผม ซึ่งผมคิดว่ามันตรงจุดกว่าและได้ผลมากกว่าการไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุอย่างการออกกฎหมายมาลงโทษทางอาญากับพระที่กระทำความผิดครับ
อ๋อ
คือสังคมไทยเราเนี่ยนะครับ
อ๋อ
พูดกันมาตลอดครับว่าข้าศึกของความเป็นพระเนี่ยมีอยู่สองสอถูกไหมครับคือสตางค์กับสตรีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องสตางค์ได้เนี่ยปัญหาเรื่องสตรีก็จะได้รับการแก้ไขด้วยโดยอัตโนมัติครับสองเรื่องนี้มันพัวพันกันอยู่ครับท่าน
ค่ะ อืม อ๋อใช่เพราะว่า สตรีเข้าหาพระก็เพราะสตังค์ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ค่ะนะก็ <laughs> อย่างพระที่เป็นเณรเอ่ยพระลูกวัดนะก็ยังไม่ค่อยมีข่าวเลยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นก็คือพระชั้นผู้ใหญ่เนี่ยก็มีสตังค์สตรีก็เลยเข้าหานะ <laughs> ว่าอยากได้สตังค์เนี่ยเพราะฉะนั้นพระสังฆาธิการเนี่ยคืออาจารย์บอกว่าที่ได้คุยกับอาจารย์เนาะบอกว่าจริงๆคล้ายกับเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะได้รับเงินเดือน นะรับเงินเดือนที่จ่ายโดยรัฐเนี่ยนะมาจากภาษีประชาชนเนี่ยแต่ว่าคือไม่ได้อยู่ภายใต้การตรวจสอบของปปช. อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายให้ผู้ฟังเข้าใจนะเรื่องนี้หน่อยนะคะ เป็นเหมือนเจ้าหน้าที่ของรัฐยังไงแล้วก็ปปช.ไม่ได้เพราะอะไร
ครับผมครับ
ค่ะ
โอเคครับ
อาจารย์เชิญค่ะ
ครับ คำว่าพระสังฆาธิการเนี่ยนะครับ จริงๆก็คือพระที่ดำรงตำแหน่งทางปกครองคณะสงฆ์ครับ ก็ไล่ไปตั้งแต่เจ้าอาวาสนะครับเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัดเจ้าคณะภาคเจ้าคณะหนนะครับผม
อือหือ
ผู้ดำรงตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ จะได้รับค่าตอบแทนซึ่งมีชื่อเรียกโดยเฉพาะว่านิตยภัตนิตยภัตเนี่ยจะจ่ายจากงบประมาณแผ่นดินครับที่สำคัญก็คือ
อืม
พระผู้ดำรงตำแหน่งเหล่านี้เนี่ยครับ สามารถใช้อำนาจตามกฎหมายในการให้คุณให้โทษในเรื่องต่างๆได้ ทีนี้อาจารย์ลองดูนะครับ
ค่ะ
ได้เงินเดือนบวกมีอำนาจตามกฎหมายอันเนี้ยมัน character แบบเดียวกับข้าราชการตามกระทรวงทบวงกรมต่างๆเลยถูกไหมครับ มีเงินเดือนแล้วก็มีอำนาจตามกฎหมายนะครับอย่างไรก็ตามครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเราไปดูในกฎหมายปปช.แล้วเนี่ยนะครับในปัจจุบันนะครับคณะกรรมการปปช.ตีความว่า พระสังฆาธิการทั้งหลายเนี่ยไม่ถือเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมายฉบับนี้ครับผม เมื่อเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมายปปช.
อ๋อ
เนี่ยนั่นหมายความว่า กระบวนการต่างๆตามที่กฎหมายปปช.กำหนดไว้ก็เอามาใช้บังคับกับเขาไม่ได้ถูกไหมครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องการยื่นบัญชีทรัพย์สินครับ
อืม
เราทุกคนทราบดีนะครับว่า ในบ้านเราเนี่ยนะครับข้าราชการระดับสูงเนี่ยจะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินให้ปปช.ตรวจสอบถูกไหมครับ แต่สำหรับพระสังฆาธิการหรือข้าราชการฝ่ายบรรพชิตทุกตำแหน่งเนี่ยไม่ต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินแต่อย่างใดครับผมคิดว่า
ค่ะ อืม
มันอาจจะถึงเวลาแล้วที่เรามาทบทวนเรื่องนี้กันใหม่นะครับ ถ้าเราตีความว่าพระสังฆาธิการก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐประเภทหนึ่งนะครับ และเรากำหนดให้พระสังฆาธิการระดับสูงต้องแสดงบัญชีทรัพย์สินต่อคณะกรรมการปปช.เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เรื่องเงินทองของพระเหล่านี้ ถูกตรวจสอบโดยปปช.ด้วยมาตรฐานเดียวกับบรรดาข้าราชการในทางโลกครับ ซึ่งจะมากหรือจะน้อยเนี่ยผมคิดว่ามันสามารถแก้ไขปัญหาอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยได้ประมาณหนึ่งเลยครับผม
อืม ค่ะ อย่างนั้นต้องไปให้นิยามบทบาทของพระสงฆ์ในฐานะเจ้าหน้าที่ของรัฐให้ชัดเจนมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมครับ
นิยามต่างๆต้องมา
ตรงนี้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นปัญหาเรื่องการตีความครับผม
ต้องมีความชัดเจนมากขึ้น
คือถ้าดูในถ้อยบัญญัติของกฎหมายปปชเนี่ยในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าสามารถตีความให้ขยายหรือครอบคลุมไปถึงบรรดาพระสังฆาธิการเหล่านี้ได้ด้วยครับเพราะถึงที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็คือคนที่ใช้อำนาจตามกฎหมายคณะสงฆ์นะครับซึ่งอาจจะกระทำการในลักษณะที่มีผลกระทบกับสิทธิเสรีภาพของบุคคลได้นะครับตามกฎหมายคณะสงฆ์เนี่ยให้อำนาจเจ้าอาวาสเอาไว้หลายอย่างเลยครับ
ค่ะ
สามารถไล่คนออกไปจากวัดก็ได้นะครับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับผม
ไหว้พระ ที่ผ่านมาแล้วก็
อันนี้มันก็คือการกระทำที่กระทบกับสิทธิของบุคคลใช่ไหมครับมันก็คือการใช้อำนาจปกครองเมื่อ
ค่ะ
เขาเป็นผู้ใช้อำนาจทางปกครองแบบเนี้ยถามว่า เขาแตกต่างอะไรกับข้าราชการตามกระทรวงทบวงกรมที่สามารถถูกตรวจสอบโดยองค์กรอิสระเหล่านี้ได้ครับ
อืมคือเรียกว่ามีอำนาจหรือมี power มีอำนาจในการจัดการอะไรต่างๆเหมือนกับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะแต่ว่ากฎหมายเหมือนจะเป็นการยกเว้นแต่อาจารย์กำลังจะบอกว่าในกฎหมายเดิมเนี่ยมันอยู่ที่การตีความเหรอคะหรือว่ามันต้องแก้กฎหมายส่งอะไรหมดเลย
ครับ ใช่ครับ ถ้าเฉพาะเรื่องกฎหมายปวชเนี่ยผมคิดว่าเป็นปัญหาเรื่องการตีความครับท่าน
อ๋อกฎหมายตีความใช่ไหมคะ
ครับ
อืม
แต่อันเนี้ยจะต้องพิจารณาเป็นรายกฎหมายไปนะครับ
แล้วที่ พอเปิดตีความเนี่ยอาจารย์มันก็เป็นอย่างนี้ไงคือเขาก็ตีความไปในทางที่ว่า เนี่ยบางทีก็ เข้าทางทางฝั่งของ <laughs> พระสังฆาธิการหรือเปล่า
ครับผมครับ
อืม
คือในบ้านเราเนี่ยมันมีค่านิยมอยู่อย่างหนึ่งว่าชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์ถูกไหมครับเรื่องพระเนี่ยอย่าไปยุ่งมากเลยนะครับ
เออ
ดีไม่ดีเนี่ยจะเป็นบาปเป็นกรรมกับตัวเองซะมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นทั้งปปชและทั้งศาลฎีกาด้วยครับเลยตีความว่าพระสังฆาธิการเนี่ยไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐตามกฎหมายปปชนะครับซึ่งในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยผมคิดว่าจากปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยเราอาจจะต้องมาคิดหรือทบทวนในเรื่องนี้กันใหม่ครับ
อืม อืมมาตีความกันใหม่นะคะให้
ครับผม
ให้เรื่องของ คือในเมื่อมีอำนาจนะคะ ในการใช้อำนาจต่างๆเนี่ยก็ต้องมีคนมาสามารถควบคุมได้ใช่ไหมคะไม่งั้นก็อาจจะใช้อำนาจต่างๆไปในทางที่เราเห็นกันอยู่นั่นแหละไม่ต้องอธิบายมาก
ถูกครับ ครับ
นะคะ <laughs> อันนี้ไม่ได้กลัวบาปนะอาจารย์แต่ว่าคิดว่าคนไทยคงเข้าใจ
power เนี่ย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
power เนี่ยมันควรจะมาพร้อมกับ accountability ถูกไหมครับอำนาจเนี่ยต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบ
ใช่ ถูกค่ะอำนาจต้องมา กับความรับผิดชอบนะคะอ่ะทีนี้คือเมื่อสักครู่อาจารย์เกริ่นนำตั้งแต่ต้นรายการเรื่องของกฎกระทรวงกฎหมายปี 2564 นะที่บอกว่าควบคุมถือเงินสดของวัดเนี่ยไม่เกิน 100,000 เดี๋ยวนี้เราก็เพิ่งมารู้นะส่วนใหญ่คนก็ไม่ใช่ค่อยรู้นะเรื่องนี้นะคะ เป็นเพราะอะไรคะเป็นเพราะว่า สำนักพุทธหรืออะไรต่างๆเขา ละเลยอะไรหรือเปล่าคะ
ผมเรียนอาจารย์นงนาถอย่างนี้นะครับว่า กฎกระทรวงปี 2564 เนี่ยกำหนดว่าวัดถือเงินสดไว้ได้ไม่เกิน
ค่ะ
100,000 ส่วนที่เกินแสนเนี่ยต้องฝากธนาคารถูกไหมครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยรายละเอียดในการปฏิบัติเช่น เวลาฝากต้องฝากในชื่อใคร คนที่มีอำนาจเบิกถอนเนี่ยต้องมีกี่คนประกอบด้วยใครบ้าง
อืม
วิธีการถอนเนี่ย
ค่ะ
จะทำได้กี่วิธีต้องถอนหน้าเคาน์เตอร์อย่างเดียวหรือสามารถถอนผ่านตู้ ATM ได้ด้วย
อืม
รายละเอียดเหล่านี้เนี่ยนะครับ
อืม
สำนักพุทธและมหาเถรสมาคมเนี่ยจะต้องร่วมกันกำหนดครับผม เมื่อกำหนดแล้วเนี่ยก็แจ้งเวียนให้วัดทั่วประเทศยึดถือปฏิบัติครับ
อืม
ผมไม่แน่ใจนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ on process หรืออยู่ในระหว่างการดำเนินการหรือไม่นะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่า พอเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นเริ่มตั้งแต่เคสวัดไร่ขิงต่อเนื่องมาจนถึงเคสสีกากอฟเนี่ยนะครับมันกระทบกับศรัทธาของพุทธศาสนิกชนอย่างมากถูกไหมครับทั้งหลายเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คงจะเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้มีการผลักดันเรื่องนี้อย่างรวดเร็วและจริงจังครับผม
ก็โดนสังคมกดดันนะคะ ทีนี้ก็คือแต่ก็มีคำถามถึงสำนักพระพุทธศาสนาหรือว่าพศอยู่เยอะอยู่เหมือนกันนะคะอาจารย์คงได้ยินข่าวเนาะว่าเอ๊ะพศแบบ คืออ่อนไปหรือเปล่าหรือว่าพศอาจจะ ไม่อยากทำตรง นี้เพราะว่ากลัวบาปอะไรหรือเปล่าหรือว่าพศ ก็อาจจะอินไปทางพระสังฆาธิการอะไรอย่างนี้หรือเปล่าทีนี้การที่ให้พศเนี่ยเป็นผู้ออกแบบฟอร์มและก็ให้คำแนะนำในการจัดทำบัญชีเนี่ย มันจะทำให้เกิดความโปร่งใส ได้จริงหรือเปล่าคะอาจารย์
ครับผม ตามกฎกระทรวงเนี่ยนะครับ กำหนดว่าให้สำนักพุทธเนี่ยไปกำหนดรายละเอียดการปฏิบัติรวมทั้งให้คำแนะนำแก่วัดต่างๆในการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายถูกไหมครับ ในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับผมเห็นว่าตรงเนี้ยมันเป็นความพยายามแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุแล้วครับ
ค่ะ
มันน่าจะทำให้เรื่องเงินทองของวัดซึ่งขมุกขมัวมาเป็นเวลานานเนี่ยมีความโปร่งใสขึ้นในระดับหนึ่งครับ แต่ผมมีข้อสังเกตอย่างนี้นะครับอาจารย์นงนาถ
อืม
ลำพังการตรวจสอบโดยองค์กรของรัฐอย่างพศก็ดีหรือมศก็ดีนะครับแม้กระทั่งการตรวจสอบโดยองค์กรอิสระอย่างปปชสตงอะไรว่ากันไปครับ
ค่ะ อ่าฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับการตรวจสอบโดยองค์กรเหล่านี้
ค่ะ
อาจจะไม่เพียงพอนะครับสำหรับวัดซึ่งมีถึง 43,000 วัดทั่วประเทศนะครับ ผมคิดว่าหากเราต้องการให้ระบบการจัดการทรัพย์สินของวัดมีความโปร่งใสเนี่ยนะครับ
อืม
สิ่งหนึ่งที่เราไม่อาจลืมได้ก็คือการตรวจสอบโดยภาคประชาชนครับ
อืม
ในฐานะที่ประชาชนเนี่ยคือผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของวัดเหล่านี้ครับในนามของศรัทธาที่เขามอบให้แก่องค์กรทางศาสนาครับ
เอา ใช่
มีประเด็นทิ้งท้ายนิดเดียวครับอาจารย์นงนาถครับ
อืม
ในขณะนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันมีความคิดที่จะ ออกกฎหมายกำหนดโทษทางอาญาแก่พระและสีกาที่ร่วมกันเสพเมถุนจนกระทั่งต้องอาบัติปาราชิกถูกไหมครับ
โอ้
พร้อมๆกันนี้นะครับ
ย ท่านติดคุกเลย
ใช่ครับพร้อมๆกันนี้นะครับสำนักพุทธเนี่ยยังพยายามผลักดันให้มีการบัญญัติกฎหมายเอาผิดบุคคลที่ดูหมิ่นล้อเลียนหรือแม้กระทั่งบิดเบือนคำสอนของพระพุทธศาสนาไปในคราวเดียวกันด้วยนะครับ
โอ้ค่ะค่ะ
ซึ่งประเด็นตรงนี้เป็นเรื่องที่น่ากังวลและต้องจับตามองเป็นอย่างมากเลยครับเพราะอะไรครับเพราะว่าบทกฎหมายที่มีลักษณะเช่นนี้เนี่ยอาจจะกลายเป็นเครื่องมือที่คณะสงฆ์เนี่ยเอามาใช้ปิดปากสาธารณชนที่พยายามจะตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์
อืม
หรือแสดงความคิดเห็นให้ข้อแนะนำเกี่ยวกับกิจการทางพระพุทธศาสนาได้นะครับ
อืม อ๋อ
ซึ่งตรงนี้มันก็จะกระทบกับเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น รวมถึงหลักความโปร่งใสและตรวจสอบได้ในสังคมประชาธิปไตยด้วยครับอาจารย์ครับ
อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะในการ
ครับผม
ที่จะออกกฎหมายนะเพราะว่า บางครั้งก็อาจจะทำให้ไปริดรอนสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชน
ครับ
จะยิ่งไปกันใหญ่
ครับผม
เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยคือใครก็ตามที่เป็นคนของส่วนรวมอ่ะจริงๆพระก็ท่านก็เหมือนเป็นบุคคลส่วนรวมเหมือนกันนะเป็น Public Figure เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับผม
ก็จริงๆก็อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์ได้ นะคะไม่งั้นถ้าแบบว่า untouchable แบบไม่สามารถที่จะไปแตะได้อะไรเงี้ยมันก็จะกลายเป็นเรื่อง ที่งั้นกฎหมายตรงนี้อาจารย์ก็เลย warning ว่า ดูดีๆใช่ไหมคะ
ครับผม
ในการทำกฎหมาย
ครับคือการออกกฎหมายอาญามาลงโทษแก่บุคคลเนี่ยหลักประการหนึ่งก็คือถ้อยคำที่ใช้ในการบัญญัติกฎหมายเนี่ยต้องมีความชัดเจนแน่นอนครับเพราะกฎหมายอาญาเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่กระทบกับสิทธิเสรีภาพของบุคคลอย่างรุนแรงถูกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าถ้อยคำมันไม่มีความชัดเจนเปิดช่องให้มีการตีความได้หลายนัยยะเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยแทนที่จะแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อ๋อ
ผมคิดว่าอาจจะ กลายเป็นการสร้างปัญหาใหม่ให้กับคณะสงฆ์เพิ่มมากขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ
โอ้โหนี่ต้องระวัง
เลยเป็นเรื่องที่น่าจะต้องจับตามองครับผมตรงนี้
อืมค่ะต้องระวังมากเลยอาจารย์ปิดท้ายนิดนึงสรุปให้สักหน่อยหนึ่ง1 นาที2 นาทีก็ได้ว่าถ้าเราต้องการให้ระบบการจัดการทรัพย์สินของวัดเนี่ยโปร่งใสและตรวจสอบได้จริงเนี่ย อาจารย์มีข้อเสนอแนะยังไงบ้างคะ
ครับผม ปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนี้เนี่ยนะครับเราต้องยอมรับว่า การผลักดันนะครับที่เห็นอย่างชัดเจนตอนนี้เนี่ยมันมากับกระแสสังคม นะครับ กระแสเนี่ย
อืม
มันเป็นสิ่งที่อยู่กับเราไม่นานถูกไหมครับ แต่นอกจากปัญหาเฉพาะเรื่องแบบนี้สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเราอาจจะต้องมาตั้งคำถามกันอย่างจริงจังก็คือโครงสร้างการปกครองคณะสงฆ์ในภาพรวมครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
โครงสร้างการปกครองคณะสงฆ์ที่ใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยเป็นไปตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี
อืม
2505 ครับ ใช้บังคับมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ย63
อืม
ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปดูในตัวพรบคณะสงฆ์เนี่ย เหตุผลในการประกาศใช้กฎหมายฉบับนี้เขาระบุไว้อย่างชัดเจนครับว่า เป็นไปเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและงอกงามของพระพุทธศาสนา นะครับ แต่ผ่านมา 63 ปีแล้วเนี่ย
อืม
ผมตั้งคำถามดังๆครับว่าณตอนนี้เนี่ยพระพุทธศาสนาในบ้านเราเนี่ย เจริญงอกงามขึ้นหรือเสื่อมถอยลงกันแน่ ถ้าคำตอบเป็นอย่างหลังนะครับแสดงว่าโครงสร้างที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาบางอย่างบางประการถูกไหมครับเมื่อมีปัญหาก็สมควรจะได้รับการแก้ไขครับผมครับอันเนี้ยจะเป็นการแก้ไขปัญหาทั้งระบบครับซึ่งเป็นเรื่องที่จะต้องอภิปรายถกเถียงกันอย่างละเอียดลึกซึ้งต่อไปครับผม
อืม ค่ะ อืม เอาเป็นว่าต้องยกเครื่อง
ใช่ครับ
กฎหมายตั้งแต่ปี 2505 สมัยนะคะ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็คือน่าจะเป็นอย่างหลังอย่างที่ว่านะอาจารย์ <laughs> ไม่ได้ว่างอกงามขึ้นกลายเป็นเรื่องของการเสื่อมศรัทธานะคะ
ครับผม
ของพุทธศาสนิกชนนะคะก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะวันนี้อาจารย์ได้ให้ข้อคิดนะคะแล้วก็ได้ให้ข้อมูลนะแล้วก็ได้อธิบายต่างๆที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยกระจ่างขึ้นรวมถึงได้ฝากไปยังผู้ที่กำลัง จะทำกฎหมายออกมาด้วยซ้ำไปนะคะว่าเอ๊ะอันนี้ต้องระวังหน่อยนะบางอย่างมันก็อาจจะเซนซิทีฟอยู่นะคะในการที่จะส่งผลกระทบกับสิทธิเสรีภาพของประชาชนวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่มาร่วมรายการขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ